หลายคนหันมาทำสมาธิเพื่อหาความสงบและปรับสมดุลของชีวิต แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเห็นผลลัพธ์ตามที่คาดหวังไว้ หลายครั้งที่ผู้คนรู้สึกท้อแท้เพราะทำสมาธิแล้วไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในใจหรือชีวิตที่ชัดเจน สาเหตุอาจมาจากหลายปัจจัย ตั้งแต่การขาดความเข้าใจในวิธีการทำสมาธิที่ถูกต้อง ความคาดหวังที่สูงเกินไป หรือแม้กระทั่งการไม่ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เมื่อคนเราเริ่มต้นทำสมาธิ บางครั้งจิตใจอาจยังไม่คุ้นเคยกับความเงียบสงบและกลับทำให้เกิดความฟุ้งซ่านหรือความวิตกกังวลเพิ่มขึ้น การฝึกฝนจึงจำเป็นต้องอาศัยความอดทนและการปรับจิตใจให้คุ้นเคยกับการอยู่กับตัวเอง อีกหนึ่งสาเหตุคือการไม่เข้าใจว่าสมาธิไม่ใช่แค่การนั่งหลับตา แต่เป็นการฝึกที่จะปล่อยวางความคิด ความรู้สึกและการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นโดยไม่มีการตัดสิน นอกจากนี้บางคนอาจไม่ได้เลือกวิธีการทำสมาธิที่เหมาะกับตัวเอง เช่น การใช้วิธีการที่ไม่เข้ากับจริตหรือสภาพแวดล้อม การลองวิธีการทำสมาธิที่หลากหลาย เช่น การนับลมหายใจ การใช้คำสวด หรือการฝึกสติในชีวิตประจำวัน อาจช่วยให้ค้นพบวิธีที่เหมาะสมกับตัวเองมากขึ้น การทำสมาธิเป็นกระบวนการที่ต้องฝึกฝนและใช้เวลา จึงไม่ควรคาดหวังผลลัพธ์ในทันที สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าการทำสมาธิไม่เกิดผลลัพธ์ตามที่ต้องการ อาจเป็นเพราะพวกเขามักตั้งเป้าหมายที่คลุมเครือหรือไม่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่หวังจะได้รับจากการฝึกปฏิบัติ บางคนอาจทำสมาธิด้วยความคาดหวังที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นหรือหาความสุข โดยที่ไม่ได้วางกรอบความเข้าใจที่ชัดเจนว่าสมาธิไม่ใช่เวทมนต์ที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างทันที ความคาดหวังแบบนี้มักทำให้เกิดความผิดหวังและการเลิกทำในที่สุด อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญคือการที่หลายคนไม่สามารถรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองขณะทำสมาธิได้ เมื่อจิตเริ่มเงียบ หลายคนจะพบกับความรู้สึกที่ถูกกดทับไว้ ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความวิตกกังวล หรือความรู้สึกที่ไม่เคยเผชิญมาก่อน บางครั้งนี่อาจจะทำให้คนรู้สึกว่าสมาธิไม่ช่วยให้พวกเขาสงบลง แต่กลับทำให้รู้สึกทุกข์ใจมากขึ้น การเผชิญกับสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบำบัดภายใน แต่หากไม่มีการเข้าใจที่ถูกต้อง อาจทำให้ผู้ฝึกถอดใจและเลิกไปก่อนที่จะได้ประโยชน์อย่างแท้จริง การแก้ไขปัญหาที่ทำให้คนส่วนใหญ่ทำสมาธิแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ สามารถทำได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลดความคาดหวังที่สูงเกินไป หลายคนมักคาดหวังว่าการทำสมาธิจะช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตทันที แต่ความจริงแล้วสมาธิเป็นการฝึกจิตใจที่ต้องใช้เวลา สิ่งสำคัญคือการฝึกสมาธิอย่างเปิดใจและไม่คาดหวังผลลัพธ์ในระยะสั้น ลองมองการทำสมาธิเป็นการเดินทางมากกว่าการวิ่งแข่งที่ต้องไปให้ถึงจุดหมาย สอง ฝึกทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญ หากทำสมาธิไม่ต่อเนื่อง การพัฒนาก็จะหยุดชะงักลง ดังนั้นควรกำหนดเวลาที่ชัดเจนสำหรับการฝึกฝนทุกวัน แม้จะเป็นเพียงไม่กี่นาทีก็ยังดี การทำสมาธิทุกวันจะช่วยให้จิตใจปรับตัวและเรียนรู้ที่จะสงบลงเมื่อเวลาผ่านไป สาม เลือกวิธีการทำสมาธิที่เหมาะกับตนเอง ไม่ใช่ทุกคนที่เหมาะกับวิธีการทำสมาธิแบบเดียวกัน บางคนอาจจะชอบการนับลมหายใจ บางคนอาจจะรู้สึกดีกับการสวดมนต์หรือการฝึกสติในชีวิตประจำวัน ควรทดลองหลายวิธีแล้วหาวิธีที่เหมาะสมกับตนเองมากที่สุด สี่ เรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่เกิดขึ้น เมื่อจิตใจเริ่มสงบ หลายคนจะเจอกับความรู้สึกภายในที่ถูกกดทับมานาน เช่น ความกังวล ความกลัว หรือความโกรธ การเผชิญหน้ากับความรู้สึกเหล่านี้เป็นขั้นตอนสำคัญที่จะทำให้สมาธิได้ผล อย่าพยายามหนีหรือต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เรียนรู้ที่จะรับรู้และปล่อยวาง ห้า ขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ การฝึกสมาธิด้วยตัวเองอาจทำให้เกิดข้อผิดพลาดโดยไม่รู้ตัว การขอคำปรึกษาจากครูสอนสมาธิหรือผู้ที่มีประสบการณ์สามารถช่วยแก้ไขปัญหาหรือความเข้าใจที่ผิดพลาดได้ พวกเขาสามารถแนะนำวิธีการปรับปรุงการปฏิบัติและช่วยให้คุณก้าวหน้าต่อไป หก สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม การทำสมาธิในสภาพแวดล้อมที่สงบเงียบเป็นสิ่งสำคัญ ลองหามุมที่เงียบสงบในบ้านหรือสถานที่ที่คุณรู้สึกผ่อนคลาย เพื่อให้คุณสามารถมีสติอยู่กับการฝึกสมาธิได้อย่างเต็มที่การแก้ไขสิ่งเหล่านี้อาจช่วยให้คุณเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นจากการฝึกสมาธิ และทำให้การฝึกสมาธิเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ คำถามว่าต้องฝึกนานแค่ไหนกว่าจิตใจจะนิ่งสงบไม่มีคำตอบที่ตายตัว เนื่องจากการทำสมาธิเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล จิตใจของแต่ละคนมีความแตกต่างกันทั้งในด้านสภาพจิตใจ พื้นฐานชีวิตและประสบการณ์ที่ผ่านมา บางคนอาจจะพบความสงบได้หลังจากฝึกเพียงไม่กี่ครั้ง แต่บางคนอาจต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปี การฝึกสมาธิไม่ได้มีเส้นชัยที่แน่นอน แต่เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องและพัฒนาไปเรื่อยๆ สิ่งที่ควรให้ความสำคัญไม่ใช่เรื่องของเวลาที่ใช้ แต่เป็นการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและตั้งใจ ระยะเวลาที่ฝึก ในช่วงแรก การฝึกสมาธิอาจจะทำเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวันก็เพียงพอ แล้วค่อยๆ เพิ่มระยะเวลาเมื่อรู้สึกว่าจิตใจเริ่มสงบขึ้น การฝึกสม่ำเสมอจะช่วยให้จิตใจคุ้นเคยกับความสงบและสามารถรักษาความนิ่งได้ง่ายขึ้นการตั้งเป้าหมายที่ถูกต้อง ไม่ควรมุ่งหวังผลลัพธ์ว่าจิตต้องนิ่งสงบในเวลาใดเวลาหนึ่ง เพราะการคิดเช่นนั้นอาจทำให้เกิดความผิดหวังหากไม่ได้ผลที่ต้องการ สิ่งสำคัญคือการปล่อยวางความคาดหวังและฝึกจิตให้สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ การที่จิตใจอาจยังไม่สงบไม่ได้หมายความว่าการฝึกสมาธิไม่สำเร็จ แต่นั่นเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพัฒนาจิตใจ การฝึกอย่างต่อเนื่อง บางครั้งอาจมีวันที่จิตใจฟุ้งซ่านมากกว่าปกติ และอาจรู้สึกว่ายิ่งฝึกจิตใจยิ่งว้าวุ่น แต่หากฝึกต่อไปเรื่อยๆ จิตจะค่อยๆ สงบลงและเกิดสมดุล การฝึกสมาธิจึงไม่ควรเร่งรีบ แต่ควรเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน สภาพจิตใจที่สงบอาจเปลี่ยนแปลงได้ การที่จิตใจสงบไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป ความสงบอาจเปลี่ยนแปลงขึ้นลงตามสถานการณ์ชีวิต แต่การฝึกสมาธิจะช่วยให้คุณสามารถเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นได้ดีขึ้นโดยไม่รู้สึกทุกข์ใจมาก ดังนั้นการฝึกสมาธิเป็นการฝึกอย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุด จิตใจจะค่อยๆ สงบขึ้นเรื่อยๆ เมื่อฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าอาจใช้เวลานาน แต่คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในจิตใจและวิธีที่คุณมองโลกในระยะยาว